เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันที่เดิมนะคะกับหมวยคิมคิมทีวี โอ้เย วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมนะคะ โปรดแนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีครับ ผม Happy Gamer ที วี นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
อีกละ อีกละ
<laughs> เอ้า ก็ต้องโปรโมทช่องตัวเองหน่อยสิ
อ่ะอีกคนนึงค่ะ พี่เบลเซอร์
ใช่ครับ ผม มิวซ่าเกมทีวีครับ
อืม
ว่างๆก็แวะเข้าไปดูช่องผมเลยนะ
เฮ้ย
เหงาฮะ
วันนี้มาแปลก เอาล่ะค่ะพี่วันนี้เราจะลงเซิร์ฟไหนดีจ๊ะ
คนจะดำครับโอ้เราเล่น
พูดแล้วไม่ตบกันนะพี่
อ่ะ
อะไรคนตัวดำนะ หนูไม่ดำนะพี่
พี่ไม่ได้ว่าเราดำใช่ไหม
อืม
เราดำ
แล้วไปแล้วไป
นายรัฐดำไหม
ใครของของผมมา
อีดี
โอเคเราก็
ดีเข้าเรื่องแล้ว
เข้าเซิร์ฟไหนดีคะ ถูกใจสุดก็แก๊งใบไม้อะพี่เห็นปะ แก๊งใบไม้เห็นไหม ตอนนี้เราก็จะเข้าไปที่แก๊งใบไม้นะคะ ชื่อเซิร์ฟว่าแก๊งใบไม้ เราก็จะไปดูกันนะคะว่าใครคือเจ้าของเซิร์ฟ ระหว่างที่รอ หนูมีคำถามค่ะพี่
หืม
หนูมีคำถาม
ว่า
ไก่กับแมวอันไหนเกิดก่อนกัน
หาโลกแตกอีกแล้ว
<laughs>
เราจะเกิดที่ไฟแล้วนะ
ตอนนี้มีคนจ่อปืนมาอีกแล้ว โอ้ย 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 โอ้ย
เต็มเลยไหมวะ
ชีวิตแค่โดนทำลาย พี่หนูโดน หนูโดนต่อย พวกพี่ก็เล่นกับหนูหน่อยสิ
ฮะ คนไหนวะ
หนูเจอพี่แล้วพี่เบล หนูยืนอยู่หลังพี่เนี่ย
โอ้กระตุกกระตุก ใครวะชื่อคุ้นๆในแต่ละคน ไอเนี่ย
หนูสวย
เฮ้ย
ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่ท่ามกลางคนโปกันนะคะ ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ตาย เพราะงั้นเราจะมาทักทายกันเป็นภาษาตุรกีกันนะคะอ่ะค่ะพี่เบลทักทายเขาเป็นภาษาตุรกีหน่อย
อย่าเลยมันไม่ดี
ไหนพูดภาษาตุรกีไปสิคะพี่
เอาอย่าเลยมันไม่ดีอ่ะ
<laughs>
ไอ้ทัศน์มันไปไหนวะเงียบกิ๊บเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ โอ้ยเขา
อ๋อ
โอเคค่ะงั้นเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีสวัสดีค่ะ
เฮ้ยจะรีบไปไหน
เอาละ
จ๋าไหม วันนี้เราจะมาทำอะไรดีครับผม
เดินเล่นครับ
เราจะทำกันแบบนี้ค่ะ พี่เบลอยู่เฉย
จะตูดทีเดียวอีกแล้ว
อะไรเนาะ
ๆ <laughs> เราจะมาสาธิต
yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนนะ
เราจะทำกันแบบนี้นะคะ เออ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปยิงอะไร
โอ้โห ถ้าจะเคี้ยวขนมดังขนาดนั้นนะ
อะไร หืม
โอ้ย หลุด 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 หลุด
เดือดวินวอล์กเลยเว้ย
หลุด หลุด หลุด
อะไรนะครับ
หนูหลุดค่ะ
อะไรชื่อรุนรุนนะ
บอกว่าหลุด ไม่ใช่ลุนลุนอีบ้า
ไม่ไม่มีคนถามพี่ใครชื่อรุน
<laughs>
อะไรนะรุนรุนนะ อะไรไม่เข้าใจรุนรุน
อาการหนักทุกคนเลย มองดูแล้ว
นุ่นเหรอนุ่นไม่รู้จักนะ
แต่ดูรวมๆแล้วมี
นุ่นก็ผู้หญิงไง อีนุ่น
รู้ดีนะว่าผู้หญิงอะ
เปล่าเห็นคิ้วเชิร์ฟไง โอเอโอเอไม่งั้นนะ
เมื่อกี้พี่เราเข้าเซิร์ฟไหนนะลืม
ไปอ่อน
กินขนมต่อดีกว่า
เอาค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟกันนะคะ เนื่องจากขี้เกียจเข้าไปเล่นเซิร์ฟนั้นแล้ว
ไม่ใช่อะไรหรอกครับลืมชื่อเซิร์ฟ เลยเข้าไม่ได้
เซิร์ฟไหนล่ะ
เราก็จะไปเซิร์ฟรับเด็กใหม่เข้าแก๊ง โอ้เย่
มดเจาะหัวแน่เลย
เอาเอายิงเข้าไป ยิงมันตายแล้ว
ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามทั้งสองช่องด้วยนะคะ ทั้ง Happy Gamer แล้วก็ Belsa ที วี
เกมหาย
เซ
เกม
เฮ้ย
ซ่าเกม
หาย
เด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  เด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 
ไปนอนกันเถอะพี่เบล
ทำอะไรผิดพลาดก็สามารถติชมมาได้ที่ Happy Gamer เลยนะคะ
ครับผมผมรับหมดครับ ก็มาคอมเมนต์ด่าผมได้นะ
ก็ด่าไปเลยค่ะ ไม่ต้องกังวล
อยู่เทอมไหนเนี่ย
หรือผมเคี้ยวขนมดังก็
น่าจริง
ขออภัยด้วยนะครับ
เนื่องจากมันเกิดความตะกะขึ้นมาในยามค่ำคืน โอ้ยหิว พี่เบล อยู่ไหนพี่เบล
อยู่บ้านครับ
ฮะ
ถ้าอยู่อยู่ในเกมว่าไงอยู่ไหน
หนูไม่เล่นกับพวกพี่แล้ว
ไม่เราอยู่ไหน
อยู่ในใจเสมอ
ไม่เซิร์ฟไหน
นะ
พี่เบล
นะ
พี่เบล
ฮะ
แยกย้ายนอนก่อน
เออมา ให้ไม่ติดว่าจะไปรับพี่ที่นอนแล้วเนี่ย เซิร์ฟไหนเนี่ยอะไรวะ
เอาค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ ลงเซิร์ฟได้ไม่ถึงห้านาที
ว่าพี่ยังไม่มีใครเลย
อย่างอย่าง อย่างที่บอกว่าสาระ ในเกมนี้มันก็ไม่มีนะคะ
ว่าไงโลกสวยโลกไป
เออ โลกสวยลงไป
เอาเลยมากพี่
ฮะ
เราลงคลิปมา สองชั่วโมงนะ คนดูเราแค่สองคน
เออ
เขาลงคลิปแค่สามสิบนาที คนดูเป็นร้อยคนแล้วพี่
ว่าสามนาทีหรอก
โอ้โหสามสิบนาที
ขนาดมันสอน ขนาด ขนาดขนาดมาสอนทำ intro ห้านาทีนี่ดูเป็น เป็นพันเป็นอะไรก็ไม่รู้ วันนี้
เอาละค่ะ ตอนนี้เวลาก็ห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้ว เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นะคะ ก็เราก็จะไปติดต่อ ไปติดต่อ ตัดต่อกับแก๊ง
เอ๊ะ
เอ้ย กับคลิปที่แล้วที่เราได้ค้างกันไว้นะคะ พี่เบลจำคลิปเมื่อคืนได้ปะ
ได้สิ
นั่นแหละ เราก็จะเอามาตัดต่อกัน มันก็น่าจะได้เวลาที่เหมาะสมแล้ว สำหรับคืนนี้ฝันดีนะจ๊ะ
อืม
บ๊ายบาย
เอา ฝากช่องดี ฝากช่อง ฝากช่องหน่อย
เผ็ด มันสำลัก
พี่เบล ฝากช่องหน่อยค่ะ พี่เบล
อืมอ่า อย่าลืมติดตามเดซ่า
เบลซ่าขี้ง่วงนะครับผม
เย
<laughs> เสียงเหมือนคนยังไม่ตื่น
อย่าลืมเข้าไปดูให้ผมหน่อยนะครับมันเงียบๆไงไม่รู้ฮะ
โอเค
ก็อย่าซีเรียสนะครับผม ก็พี่เบลเขาอ่าผิดกับทะเลาะกับแฟนนิดหน่อยอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะผิดผิดอะไรนะ
หืม
อะไรที่ผิดนะ
ผิดกับแฟน
เฮ้ย
ในอีกไม่นานนะคะ หมวยคิมคิมทีวีก็จะเป็นอ่าแฟนกับเบลซ่าทีวีนะคะ ในอีกไม่กี่วันนี้
เฮ้ย ปัญหาโลกแตก
<laughs> เอาละค่ะสำหรับคือค่ำคืนนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะทุกคน อย่าลืมไลค์เม้นแชร์กันด้วยนะจ๊ะ
ถ้าตัวใครไม่ต้องนะครับ
Subscribe ไม่ต้องค่ะ unsubscribe ไปเลยสำหรับห้องเบลซ่า โอเคนะคะ
ทำ
อย่าลืมนะครับผม Happy Gamer เลยนะครับ
Happy Gamer ก็ เข้าไปที่รายงานปัญหานะคะ แล้วก็แบนมันได้เลย โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เฮ้
บ๊ายบาย
เฮ้เฮ้
โอเคครับ